フィールドを制圧せよ、最強のオーガ。逸材ライジングノバに俺様ライド。ジェネレーションゾーン解放。これこそが俺様の可能性。訪れるべき最強の未来だ。俺様ストライドジェネレーション。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ช่องเซเลน และอยู่เกมเมกาเซโร่เองครับผมในคลิปเราจะมา รีวิวผมนะ ClanFightChallenge ของ สไปค์ บราเธอร์ เองครับผมนะ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกครับผมนะที่ สไปค์ บราเธอร์ ได้เข้ามาเป็นอีเวนต์ในภาคจีนี้เองครับผมนะ ซึ่งก่อนในเรื่องไฟก็มี ตัวละครของ สไปค์ บราเธอร์ ผมนะให้ได้ความผิดกันแล้วนะผมนะที่ผมเราดูที่วิธีการเล่นเลยครับผมนะ ซึ่งก็อย่างแรกผมนะเราต้องไปหาตัวมาผมนะซึ่งตัวนี้ได้จากการเล่น Character Fight นี้ครับผมนะ ซึ่งก็เราก็จะใช้ stamina ผมนะในการเล่น Character Fight ผมนะ แล้วก็เราก็จะได้ตัวมานี่เองครับผม ก็เขารีเวนต์นะผมนะเราก็จะได้ medal มา ใช้ในการแลกการ์ดนะผมนะในอีเวนต์นั่นเอง แล้วก็มีการจัดอันดับนี่ครับผมนะซึ่งเราก็จะได้ ของรางวัลนะผมนะตามอันดับที่ได้อยู่เองผมนะหลังจบอีเวนต์นั่นเองก็มี boost skin ด้วยผมนะ boost skin เราก็จะได้แต้ม 1.5 ผมนะหลังจากที่เราเล่นชนะไปนั่นเองถ้าเกิดเราเจอแบ็ควันกโลผมนะเราก็จะได้แต้มคูณ3ผมนะหลังจากที่เราเอาชนะแบ็ควันกโลได้นั่นเองผม แล้วก็อย่าลองใช้ตัว skip นะผมนะ ในการ ข้ามอีเวนต์นะผมนะเพื่อทำให้การเล่นของเรารวดเร็วขึ้นนั่นเองครับผมถ้าเราเจอบอสผมนะเราต้องไม่สามารถใช้ตัว skip ได้นะผมนะ เราก็ต้องทำการสู้เองหรือว่ากด auto fight ได้เองผมโอเคผมแล้วก็มาดูที่ quest กันบ้างครับผมนะ ซึ่งอันนี้เป็น quest ประจำวันนะครับผมนะ ถ้าเกิดเราเล่นชนะใน Character Fight ผมนะ5ครั้งเราก็จะได้600เหรียญ medal มานี่ผมนะ แล้วถ้าเกิดเราเล่นชนะ10ครั้งเราก็จะได้ 3,000 เหรียญ medal ผมนะ รวมแล้ววันหนึ่งเราก็จะได้วันละ 3,600 เลยผมนะ ซึ่งผมก็แนะนำให้เล่นครบวัน10ครั้งเลยผมนะ ก็จะได้วันละ 3,600 เลยเองผมนะโอเคแล้วก็มาดูที่ time limit กันบ้างผมนะภารกิจจำกัดเวลาเองถ้าเกิดเราไปที่ Fight Stage ผมนะที่5ได้ผมนะเราจะได้ซองมา1ซองผมนะ แล้วก็มีที่10ก็ได้1ซองผมนะแล้วก็ที่15ได้มา3ซองให้ผมนะ ก็เป็น2ไม้ผมนะของเดือนนี้เองเราไปที่ stage ที่10เราก็จะได้ sleeve เป็น ลายของนี่ผม Rising Nova นั่นเองผมเรา เอาชนะแบ็คแวนกโลได้ผมนะ ชนะหนึ่งครั้ง5ครั้ง10ครั้งก็จะได้ตัวสคริปต์อย่างละ5อันนั่นเองครับผม มาดูที่บูสกิในครั้งนี้บ้างครับผมนะก็จะมีผมนะโทโกฮะครับผมนะอิบุกิผมนะคุมิแล้วก็คามูนั่นเอง ร้านค้าแคมเมดัลบ้างผมนะของอีเวนต์สไปบัตเทอร์นั่นเอง ก็ถ้าเป็นระดับ GR ผมนะ ใช้อยู่ที่ 30,000 เหรียญนะผมนะแต่ลดขึ้นราคาผมในการซื้อแรกจะเหลือ 15,000 เหรียญนั่นเองครับผมนะ แล้วก็ระดับที่ไปแล้วผมนะก็จะอยู่ที่ 3,000 เหรียญผมนะลด 50% ครั้งแรกก็จะเหลือ 1,500 เหรียญนั่นเองก็ถ้าเป็นระดับ double rare ผมนะใช้อยู่ที่600 เหรียญเองครับผมนะก็ถ้าเป็น ระดับ rare ผมนะใช้ที่60 เหรียญนั่นเอง แต่ก็ยังมี sleeve ผมนะให้แลกด้วยครับผมนะใช้ที่5เหรียญผมนะ ก็มี ลายผมนะ Miracle 8 แล้วก็มี ลายของลายลิสต์นั่นเอง นอกนี้ก็ยังมีซองการ์ดแรกด้วยผมนะ เป็นซองการ์ดของนี้ผมนะก็จะการ์ดแรก5ครั้งนั่นเอง เรามาดูที่สกิลการ์ดบ้างผมนะ เรามาเริ่มที่ GR ของ Sniper กันเลยผมนะ มีชื่อว่า ชุดดาวคิง Miracle Ace ก็เป็นสกิลผมนะ เมื่อลงสนามผมนะ counter blast 1 G Persona Blast ผมนะได้รับ2ความสามารถ โอเคผมนะความสามารถแรก เมื่อการของคุณ กับห้องการผมนะเลือกยีนของคุณ1ใบได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn ก็สกิล2ผมนะเป็น G Break 3ผมนะ เมื่อการคุณ ลงมาจาก deck กับผมนะ soul blast 2ผมนะขอการ์ดจากมือคุณลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ เกตวิลเลตเดอร์ตี้พิกาโลผมนะ G Break 3ผมนะเมื่อนี้โจมตี vanguard counter blast 2หงาย G zone 1ใบ และนำการ์ดบนมือคุณ1ใบเข้า soul และ call การ์ดจาก deck กับผมนะ ลงช่องว่างตามจำนวน G zone ที่หงายหน้าอยู่ เกตวิลเลสเทมเพิลลิลี่ เมื่อนี้โจมตี hit vanguard คุณสามารถ call การ์ดจากมือที่มีความสามารถชาร์จลงสนามได้แล้วก็ยังได้รับพลังบวก 5,000 และรับความสามารถ เมื่อนี้กลับเข้ากองการ์ดจั่วการ์ด1ใบต่อไปก็เป็นเกรด3ที่แรกผมนะก็เป็น ฐานไส้หลักของ สไปบัตเทอร์เองผม Exceptional Expertise Rising Nova สกิล G Break 2ช่อง vanguard เมื่อนี้โจมตี vanguard ผมนะนำการ์ดมือคุณ1ใบเข้า soul และ call การ์ดจาก deck คุณ1ใบช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ สกิล2ก็เป็นสกิล stride ผมนะเมื่อกี้คือการ stride ของผมนะ ทีนี้ได้รับความสามารถผมนะเมื่อโจมตี vanguard counter blast 1นำการ์ดมือคุณ1ใบเข้า soul ผมนะ call การ์ดจาก deck 1ใบลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ และ unit ได้รับพลังบวก 5,000 ช่วงจบ turn ก็สกิล3ว่าใน turn ที่ลงช่อง vanguard ของพลังบวก 3,000 นั่นเองแต่ผมนะก็เป็น perfect guard ผมนะที่เป็นดับที่แรนั่นเองผม Untouchable Millie มี skill ชาร์จผมนะชาร์จก็คือความสามารถผมนะ เมื่อลงด้วยเอฟเฟกต์การ์ดผมนะไม่ว่าจะลงจากกองการ์ดจากไวโซน หรือมือผมนะก็สามารถทำติดชาร์จได้ แล้วก็เมื่อจบการสู้ที่ยีนั้นโจมตีหรือ boost ผมก็จะกลับเท่าต้าของการ์ดนั่นเอง วันนี้ผมก็ไปที่สองผมนะ จีเบรกหนึ่งวันนี้โจมตี hit vanguard ผมนะ ถ้าอยู่ในสภาพชาร์จผมนะก็ทิ้งการ์ดมือคุณไปแล้วก็นำอยู่นี้ขึ้นมือ ฮีทเมเกอร์ กีช่อง rear guard ชาร์จ แล้วก็ยูสองจีเบรกหนึ่งเมื่อนี้ลงจากกองการ์ด ถ้าอยู่ในสภาพชาร์จ counter blast หนึ่งขอการ์ดมือคุณหนึ่งใบลงช่องว่าง ยูที่สามช่อง vanguard เมื่อลง soul blast หนึ่ง counter blast หนึ่งดูการ์ด5ใบหาการ์ดที่มีความสามารถชาร์จขึ้นมือคุณหนึ่งใบ โคแบทอินเพา ชาร์จผมนะแล้วก็จีเบรกหนึ่งวันนี้โจมตี hit vanguard ถ้าอยู่ในสภาพชาร์จจั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือก rear guard ของแข่งหนึ่งใบแล้วก็ retire แอคไดเวอร์ ในกิลชาร์จ จีเบรกหนึ่ง เมื่อลงช่อง rear guard ถ้าเป็นการคุณเป็นเกรด3สูงกว่าที่มีคำว่า Rising soul blast หนึ่ง counter blast หนึ่ง ใบ rear guard ของคุณหนึ่งใบ แล้ว call การ์ดนั้นลงในช่องว่าง และถ้าอยู่ในภาพชาร์จ อยู่นี้ได้รับพลัง บวก 5,000 จบ turn วิงคิลเลอร์มิสเตอรี่ นี่คือช่อง rear guard ที่เบรกหนึ่งวันนี้โจมตี vanguard ในการสู้ที่ถูก boost อยู่ counter blast หนึ่งนำการ์ดมือคุณหนึ่งใบเข้า soul และ call การ์ดหนึ่งใบที่ไม่ใช่วิงคิลเลอร์มิสเตอรี่ จากกองการ์ดลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่และอยู่นั้นรับพลังบวก 5,000 จนจบ turn อะคอเบตเวอรี่ skill ช่อง rear guard เมื่อลงจากมือทิ้งการ์ดมือคุณไปแล้วหาเกรด3ที่มีคำว่า Rising จากกองการ์ดขึ้นมือ คือจากมือ ถ้าคุณนางการ stride เกรด เขาอยู่นี้บวก 2 เพื่อเป็นค่า cost ในการ stride คริสต์มาสอาม่า เป็น perfect guard ที่เขาชาร์จเองครับผมนะ ก็จะมีตัวเองในดับโซนผมนะตอนใช้ก็เข้าชาร์จหนึ่งต่อไปก็เป็น critical ผมนะของ Rising นั่นเอง ไลลาริส เมื่อเป็นการคุณที่เป็นเกรด3หรือสูงก็ที่มีคำว่า Rising โจมตีผมนะนำนี้เข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วพลังบวก 5,000ก็ความสามารถของในที่กระโซนผมนะเมื่อ damage check เป็นการนี้ผมนะก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ ต่อไปก็เป็นเกรดศูนย์ผมนะตัวเริ่มมันเอง เมกานาไลเซอร์ มี skill จีเบรกหนึ่งผมนะ ใน turn ที่ rear guard ของคุณ ใบอื่นผมนะ ลงจากของการ์ดนำนี้เข้า soul ผมนะ ใบ rear guard ของคุณหนึ่งใบผมนะ แล้วขอการ์ดนั้นลงมาในช่องว่างของผมนะและรับพลังบวก3,000จนจบ turn อยู่สองวะก็อย่างนี้จะไม่ถูก retire ด้วยความสามารถของการ์ดเองบูลเซอร์โดบ มีความสามารถชาร์จแล้วก็จีเบรกหนึ่งอันนี้อยู่ใน สภาพชาร์จ ได้พลังบวก 10,000 ฮิปวิป สกิลชาร์จแล้วก็สกิลจีเบกหนึ่งซึ่งในภาพชาร์จบวกพลัง10,000มูดเมเกอร์นิวลุก สกิลชาร์จ ก็จีเบกหนึ่งถ้านี้ในภาพชาร์จพลังบวก4,000แต่ถ้าเมื่อลงช่อง rear guard จากกองการ์ดถ้าอยู่ที่ในภาพชาร์จ เลขการ์ดของคุณไม่บวกพลัง4,000จนจบ turn ไป ฟอกเรเดอร์ ที่ช่อง rear guard จีเบกหนึ่ง เมื่ออยู่ที่มีความสามารถชาร์จ ลงมาช่อง rear guard ในแถวตั้งเดียวกับยูนี้ แต่ถ้า vanguard เป็นเกรด3หรือสูงกว่าที่มีความ rising stand unit นี้ เอามาเป็นเกรด0 stand trigger เองผมนะ Devil Watch สกิลชาร์จ ก็จีเบกหนึ่งมันนี้โจมตีหรือ boost ให้ภาพชาร์จ soul charge หนึ่งเข้าชาร์จหนึ่ง และนี้รับพลังบวก3,000จนการต่อสู้ จินี่แรมดิสเตอร์ ที่ห้อง rear guard จีเบกหนึ่งวันนี้โจมตี vanguard นี้จบการต่อสู้ แพนเซอร์เกล ในเรื่องของฝ่ายตรงข้ามยิงพลังบวก5,000ก็เป็นเอสเปเชียลอินเซเป็นเองผม เดวิดอมชิมิสอยู่ช่อง rear guard วันนี้โจมตี vanguard soul blast หนึ่ง อยู่ที่รับพลังคูณ2จนจบ turn และเมื่อจบการสู้นำนี้เข้ากับใต้กองการ์ด เทียเกิลลูซี่อยู่ช่อง rear guard จีเบกหนึ่งมินิ boost ให้ rear guard ที่ความสามารถชาร์จ อยู่ในเวลาพลังบวก5,000จนจบ turn เมื่อจบการสู้ของยีนั้นนำยีนั้นกลับเข้าใต้กองการ์ดโอเคผมนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ ClanFightChallenge ของ สไปค์ บราเธอร์ เองครับผม ซึ่งก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เองครับผม สำหรับ ClanFightChallenge สไปค์ บราเธอร์ ในการรีวิวในครั้งนี้ขอ จบลงเพียงแค่นี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ